สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีค่ะ วันนี้ Fang มี Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ESport Option นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ คันนี้ได้ไปพร้อมกับทะเบียน หกกไก่ทอทง ห้าเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ไปพร้อมกับชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีขาวนะคะ สวยๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแม็ก two-tone แม็กแท้แม็กเดิมจากโตโยต้าเลยค่ะ แม็กสวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะ แล้วก็ได้เป็นกระจกแท้นะคะ จากโตโยต้าทุกบานเลยค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะใหม่ๆนะคะ เบาะสวยๆเลย น็อตตามซอกประตูต่างๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ เพจรถปีรถนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนค่ะ ภายในเก๊นะคะ ของเราก็จะมีเป็นสำเนารถนะคะ มีสำเนารถให้ คันนี้จะได้เป็น แอร์แบ็ก เจ็ด ลูกเลยนะคะ แอร์แบ็กรอบคันเลย ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็เบาะหนังสีดำนะคะ ใหญ่ๆเลย ได้มาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ สองจุดด้วย ในส่วนของด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วก็ได้เป็นไฟทับทิมนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังติดตั้งจากโรงงานค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ทะเบียน หกกไก่ทอทง ห้าเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ ตัวสองต่างๆ ก็คือติดอยู่ชัดเจนอยู่เลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนทั้งคันแน่นอนค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อนะคะ ได้เป็นกุญแจคีย์เลสด้วยค่ะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับด้วย ได้เป็น Engine Start นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ ไม่แท้ไม่เดิมนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ดี วี ดี ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ได้เป็น Air Auto ค่ะ ภายในสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะคะ ฝาท้ายกระโปรงหลัง ก็ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลย ด้านหลังก็คือกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยค่ะ จะมีเป็นยางอะไหล่ให้นะคะ แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ ครบเลยค่ะ รอยเชื่อมสีเปลือกไข่นะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆเลย โครงสร้างเดิมเลยนะคะ โครงสร้างเดิมเลย รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ สี่สูบแบบนี้เลย คานหน้านะคะ สวยๆเลยค่ะ คานหน้าไม่มีคดมีงอเลยนะคะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังเห็นอยู่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์ต่างๆก็ยังติดอยู่ชัดเจนค่ะ หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆเลยค่ะ คานหน้าไม่มีคดมีงอเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหา Toyota Altis หนึ่งจุดแปด eSport Option นะคะ สีขาวสวยๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ เก้าหมื่น กว่าโลค่ะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ